คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันถุงเงินนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักนะครับสำหรับลาวพัฒนาเดินทางมาเป็นถึงครั้งที่ 5 แล้วนะครับ5 ครั้งเข้า 4 พลาด1นะครับก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดอยู่นะครับสำหรับสาวลาว นะครับเดือน 5 เดินทางมาถึงครั้งที่ 5 เข้า 5 เข้า 4 ครั้งนะครับพลาด 1 ครั้ง นะครับก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุด ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ ต่องวดแอดก็จะบวกสูตรเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะตรงอกตรงใจ FC ไม่รักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางของลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2500นะครับ68หรือว่าเดือนพฤษภาคมนะครับ เดือนนี้ก็เดินทางมาถึงครั้งที่5แล้วนะครับ5ครั้งเข้า4พลาด1นะครับ ข้อสอบล่าสุดออกที่362532นะครับบางที่เอา36นะครับเป็นข้อสอบล่าง บางที่ก็เอา62บางที่เอา25นะครับสำหรับ532บนด้วยกันนะครับสำหรับ32นะครับสำหรับงวดนี้นะครับมาเฉพาะเด่น5นะครับใครได้ตัวเด่นนะครับไอ้คิมลองให้อยู่ที่5นะครับสายลูดจะได้อยู่ เจาะไปไม่ถึงนะครับเจาะได้แค่51นะครับสายลูดได้ไปนะครับใครชอบ5จะได้5 2นะครับก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่โชคดีนะครับ ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับแอดก็จำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพอแล้วก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ แอดก็มี3สูตรนะครับในการบวกลบคำนวณนะครับจะมีสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองแล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยลาวพัฒนานะครับ สำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นจะเป็นเลขกำลังวันนะครับจะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูสำหรับล่าสุดข้อสอบออกวันจันทร์นะครับแอดคิมได้3ตัวเด่นก็คือ105นะครับ5อยู่หน้าบ้านนะครับถ้ามา51จะได้ตัวเจาะอยู่นะครับมา52สายรูดได้ไปนะครับวันจันทร์ที่แล้ว นะครับเลข6ก็มา สำหรับต่อไปจะเป็นวันพุธจะมีเลข9นะครับเลข3เลข9เลข0เลข5เลข1 8นะครับแล้วก็2คือเลขส่วนเกิน สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้แอดก็จะคัดลงชุดวินของมังกรทองนะครับ6ตัว5ตัวนะครับ สูตรจากทางช่อง1ตัวนะครับก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับตัวเด่นก็จะมีเลข0เลข1นะครับเลข3เลข5เลข6นะครับแล้วก็เลข2นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับชุดวินนะครับ สำหรับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับชอบค่อยตามนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นรูดนะครับอยู่ที่2ต่ำนะครับ สำหรับเม็ดเดียว สำหรับ2 S จะเจาะไม่เยอะนะครับผมจะเจาะแค่3คู่นะครับ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับพวกความชัวร์จะมี02นะครับ21แล้วก็25ประมาณนี้นะครับ แต่อยู่ในบ้านแอดจะเจาะประมาณ6คู่นะครับเจาะ5คู่เจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับ หรือแม้ก็จับชุดวิน02 21 32 62 52ประมาณนี้นะครับ สำหรับ FC มิตรรักไม่ชื่นชอบ2นะครับกลัวตุยนะครับอยากได้ตัวรองแอดคิมจะรองให้นะครับบางทีก็มาตัวรองนะครับจะรองให้อยู่ที่5นะครับ จะมี05 51 15นะครับแล้วก็53นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรานะครับก็จะกันไว้ให้เลขในตารางมี6ตัวจะกันไว้2คู่นะครับ สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ5กับ2ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ3นะครับจะมี03นะครับ3003 3113 3223นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรานะครับบางทีก็มาทั้ง3ตัวนะครับตัวเด่นบางทีก็มา2ตัวนะครับบางทีก็มา1ตัวนะครับตัวเด่นแอดให้ไป สำหรับหลุดเลยให้มาสักตัวยังนะครับงวดที่แล้วก็มา5ให้อยู่นะครับ ก็ระวัง2 1 2 5 5 1นะครับ5 3 5 3 1 3 2นะครับประมาณนี้นะครับ หรือพี่น้องกลัวพลาดก็จะเป็น 0 3 3 1 3 2 3 5 3 6 ก็ได้หรือว่ารูดเลยนะครับสำหรับตัวเด่นที่แอดคัดมาให้ บางท่านบอกเอ๊ะคิมเม็ดเดียวทำไมตั้งเยอะจังทั้ง9คู่ฟังไม่ผิดนะครับใครชอบวัดใจนะครับก็คือ2ตัวเดียวแค่เล่เลย นะครับ02ก็ไม่ต้องเอา2 1 2 5เอา2ตัวเดียวพอนะครับจะไปต้มยำทางไงยังไงก็แล้วแต่2ตัวเดียว ถ้า2ตัวเดียวมันยังเยอะอยู่ข้อถากๆเอาออกนิดหนึ่งมันจะได้ไม่เยอะ <laughs> ตามนั้นนะครับ อันนี้คือรองนะครับรองให้พี่น้องนะครับบางท่านก็อยากได้ตัวรองกลัวตุยนะครับอยากลองให้เพื่อความชัวร์นะครับใครชอบตัวรองก็จัดตัวรองด้วยนะครับ ใครชอบเม็ดเดียวก็เอาเม็ดเดียวนะก็ตามนำเสนอตามนี้แหละเนาะ สำหรับ FC พี่รักที่ไม่ชอบตัวเทียคัดจับวินในตารางให้เลยนะครับสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับชุดวินจะใช้เลขผสมนะครับ4ตัวเด่นนะครับก็จะเป็น5 1 3 1นะครับ3 6 2 5 2 5 2 2สำหรับชุด6ตัวจะเป็น3 5 1 5 3 2นะครับสำหรับชุดวินชุด6ตัวประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวัง2 2 5 5 3 3นะครับให้3คู่นะครับสำหรับเบิ้ลก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อสอบลาวพัฒนาก็เดินทางมาถึงครั้งที่5นะครับ5ครั้งเข้า4ก็ถือว่าเข้ามากกว่าดุดนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามหรือว่ากดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งชอบแบบเป็นวิ่งล่างอย่างเดียวหรือชอบเลขวิ่งบนคอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปจะคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมคลิปต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอ FC มีรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ